ให้รัฐเล็งเห็นมากขึ้นนะครับ รวมถึงผู้ประกันตนมาตรา 33 ด้วย ที่ตอนนี้ ยังไม่เป็นไปตามข้อตกลง ระหว่างผู้ใช้แรงงานกับฝั่งรัฐบาลหรือกระทรวงการคลังนะครับ ก็อยากจะให้เล็งเห็นเรื่องนี้มากที่สุดรวมเรื่องที่ 2 ที่เรามาในวันนี้คือ เรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนเราทั้ง 4 คนอย่าใช้มาตรา 112 ในการปิดปากผู้ชุมนุมหรือผู้เห็นต่างนะครับ เพราะว่ามาตรา 112 ไม่ได้เป็นไปตามหลักสากลนะครับ UN ก็ออกมาออกหนังสือมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ หยุดใช้เวลานะครับ หยุดใช้เวลาเล่น TikTok แล้วหันมาฟังประชาชนให้มากขึ้นครับผม
มีอย่างเดียวคือ
ก็เดี๋ยวเจอกันครับ
อย่างเดียว
เขาลุกเราถอยครับ แต่ถ้าเขาถอยเราก็ลุกเขาครับ
ในส่วนของความรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยครับไมค์อยากจะพูดถึงเรื่องเมื่อวานยังไงบ้างไหมครับ
ยังไงนะฮะ
ที่มีการปะทะทางเจ้าหน้าที่เมื่อวานเนี่ยนะครับ
ก็อย่างที่บอกครับว่าหากไม่เกิดความยั่วยุอารมณ์อะไรต่างๆทุกคนเนี่ยมันมีขีดจำกัดของความอดทนอยู่แล้วนะฮะคือการปะทะกันมันเป็นเรื่องมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงอะไรถึงขั้นที่จะต้องใช้อาวุธซึ่งกันและกันซึ่งถ้าดูฝ่ายประชาชนเองมาในมือเปล่ากับฝ่ายเจ้าหน้าที่มาทั้งกระบองมาทั้งโล่มาทั้งอาวุธครบมืออย่างนี้เนี่ยคือการปะทะกันเนี่ยยังไงเราก็เสียเปรียบถึงเราจะมีอาวุธเราก็เสียเปรียบอยู่ดีในฐานะเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐกับพวกเราที่เป็นประชาชนธรรมดา
น้องไม้มาแล้วครับ ยังไงก็ต้องให้คนเยอะขึ้นไว้นะครับจะได้สูสีกับกองกำลังพลของตำรวจเขาอะครับ ไม้ครับหันอีกรอบหนึ่งครับ
กับเราแต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าเราก็ยังสู้เพื่อคุณและขอให้คุณสู้เพื่อตัวเองและสู้เพื่อประชาชนทุกคนครับขอบคุณครับ
ဒီမိုကရေစီဖြစ်ပေါ်ရေးနဲ့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူလူထု